สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลและสารสกัดจากเมล็ดองุ่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเรื่องเด่นเย็นนี้กับการรายงานสดของทีมข่าวจอโลกเศรษฐกิจเพื่อดูประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของยางพาราอุตสาหกรรมทั้งระบบนะครับและขณะนี้เรายืนอยู่ในโรงงานของเอกชนแห่งหนึ่งที่ผลิตเกี่ยวกับเรื่องของยางนอกและยางในสำหรับรถเครื่องหรือว่ารถจักรยานยนต์ประเด็นที่น่าสนใจจริงๆสำหรับวันนี้จะได้รู้ครับว่าทำไมหลากหลายอย่างยังไม่คืบหน้าและการแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ปลายทางปลายน้ำถือว่าเป็นหัวใจหนึ่งในยุทธศาสตร์ของการสร้างเสถียรภาพกับราคายางนะครับแต่ก่อนอื่นไปดูการซื้อขายตลาดหุ้นไทยนะครับหุ้นไทยวันนี้แกว่งตัวในบวกและลบสลับกันจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ชัดเจนครับว่าจะสามารถปิดแดนบวกได้หรือว่าลบได้นะครับหุ้นไทยปรับเพิ่มขึ้นเพียงแค่1จุดเท่านั้นที่ระดับ 1,542 จุดมูลค่าการซื้อขายกว่า 40,000 กว่าล้านครับ5อันดับแรกของมูลค่าการซื้อขายสูงสุดยังคงเป็นหุ้นในกลุ่มของรับเหมาก่อสร้างธนาคารและตามติดมาด้วยกลุ่มที่เป็นของสื่อสารและก็วงการบันเทิงด้วยโดยเฉพาะสื่อบันเทิงตอบรับกับข่าวของ Set Top Box แต่ก่อนอื่นก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับราคาน้ำมันนั้นมีการประกาศปรับลดลงและมีผล 5 นาฬิกาในเช้าวันพรุ่งนี้ครับโดยปตท.กับบางจากนั้นประกาศลดราคาน้ำมันในส่วนของแก๊สโซฮอลทุกชนิด 60 สตางค์ต่อลิตรเว้น E85 ที่จะลงเพียง 30 สตางค์ต่อลิตรดีเซลและเบนซินขอไปฮะดีเซลนั้นยังคงเดิมนะครับในขณะที่บอร์ดกสทช.ก็มีมติออกมาสำหรับ Set Top Box เคาะราคาคูปองแรกอยู่ที่ 690 บาทครับซึ่งจะต้องใช้เม็ดเงิน 15,801 ล้านบาทกับ 22.9 ล้านครัวเรือนและจะนำร่องใน 4 จังหวัดคือกรุงเทพปริมณฑลเชียงใหม่ขอนแก่นสงขลาภายในเดือนกันยายนนี้ซึ่งทั้งหมดจะเสนอคสช.พิจารณาใน 30 กรกฎาคมนี้ครับท่านผู้ชมครับกลับมาที่โรงงาน ND Rubber นะครับชมภาพมุมสูงให้เห็นเลยนะครับว่ามุมสูงของโรงงานทั้งหมดนั้นเป็นการนำเอาก้อนยางเนี่ยนะครับมาเพื่อผลิตยางนอกและยางในซึ่งโรงงานแห่งนี้สามารถที่จะผลิตยางนอกใช้กับรถเครื่องหรือว่ารถจักรยานยนต์ประมาณ 2 ล้านกว่าเส้นและออกมาเป็นในส่วนของยางอีกส่วนหนึ่งซึ่งสามารถส่งออกแล้วก็ทำตลาดในประเทศนะครับกว่าจะมาเป็นเรื่องนี้ได้ก้อนยางจะถูกนำมารีดเข้าไปสู่แผ่นโพลิเมอร์และกลายเป็นยางเคลือบกับแผ่นโพลิเมอร์ผ่านกับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้และจะถูกรีดออกมาเป็นแผ่นและมีเป็นเครื่องลักษณะคัตเตอร์หรือใบมีดตัดเฉือนออกมาเพื่อที่จะทำเป็นยางที่เรียกกันว่าเป็นยางผ้าใบนั่นเองครับพอผ่านจากจุดนั้นก็จะมาเข้าเครื่องที่เรียกกันว่าทำโครงล้อหรือว่าโครงยางนะครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่นะครับก็คือโครงยางซึ่งจะผ่านชุดทำงานของตรงนี้ครับโครงยางก็คือจะนำเอายางนั้นมาใส่กับขดลวดแล้วก็ขึ้นมาเป็นลักษณะของแผ่นยางเมื่อขึ้นกันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นโครงยางสำคัญเพื่อจะนำไปสู่ เครื่องจักรตัวต่อไป เครื่องจักรตัวนี้มีความสำคัญในการนำเอาโครงยางนี่นะครับเข้าไปสู่ที่เรียกว่าเครื่องอบนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าขณะนี้เครื่องอบทำงานแล้วเมื่อแม่ปั๊มนี้กดลงมาก็จะเจอกับตัวแม่พิมพ์และก็จะสามารถนำเอาโครงยางนี้ขึ้นมาเป็นทั้งยางนอกและก็ยางในได้ด้วยก็จะออกมาเป็นดอกยางที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ครับเรามาที่นี่เพราะว่าประเทศไทยยังขาดสนามทดสอบยางมาตรฐานเพราะฉะนั้นล้อยางมาตรฐานไม่เกิดก็ส่งผลให้การลงทุนจากต่างประเทศไม่เพิ่มความต้องการใช้ยางก็ไม่เพิ่มนะครับเรื่องดังกล่าวได้รับการเปิดเผยจากคุณชัยสิทธิ์สำริดวณิชากรรมการผู้จัดการบริษัท ND Rubber ว่าอุตสาหกรรมการผลิตยางล้อรถยนต์และยางล้อจักรยานยนต์เป็นอุตสาหกรรมที่ใช้ยางธรรมชาติมากสุดถึง 65% ปัญหาก็คือว่ายังไม่มีการสร้างสนามทดสอบคุณภาพยางล้อซึ่งถ้าสร้างได้ก็จะดึงเม็ดเงินลงทุนต่างชาติเข้ามาในไทยเพิ่มครับ
ส่วนการสนับสนุนภาครัฐตอนนี้ที่ทางเราเองหรือสภาอุตสาหกรรมเองเนี่ยพยายามผลักดันภาครัฐ ก็จะเป็นเรื่องในเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของห้องทดสอบ ในเรื่องของสนามทดสอบ ซึ่งจะต้องใช้เงินลงทุนจากภาครัฐ แล้วก็จะเป็น facility ส่วนกลางนะครับ ที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการผลิตยางล้อของอาเซียนได้ อย่างปัจจุบันเนี่ย ผู้ผลิตยางล้อในประเทศไทยหรือในประเทศเอเชียต่างๆ ในอาเซียน เมื่อผลิตเสร็จถ้าต้องการส่งขายไปยังอเมริกาหรือยุโรป ก็ต้องส่งไป test ที่ต่างประเทศ ซึ่งปัจจุบันอาจจะต้องส่งไป test ที่ยุโรป ค่าใช้จ่ายก็จะสูง แต่ถ้าเกิดประเทศไทยสามารถตั้งศูนย์ทดสอบในเมืองไทยให้เป็นศูนย์กลางได้ เราก็จะสามารถดึงประเทศรอบข้างเนี่ยส่งมาทดสอบที่ประเทศไทยแทน
ความไม่ชัดเจนของนโยบายภาครัฐที่ผ่านมาทำให้เม็ดเงิน 5,000 ล้านบาทนั้นยังไม่ไปไหนไกลในการสร้างความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการแปรรูปยางนะครับเรื่องดังกล่าวนั้นปรากฏว่าได้ผ่านคณะมติรัฐมนตรีเมื่อ 10 กันยายน 2556 อนุมัติมาตรการแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำโดยสนับสนุนค่าปัจจัยการผลิต 2,520 บาทต่อไร่รายละไม่เกิน 25 ไร่ต่อรายแล้วก็มีมติสนับสนุนสินเชื่อผ่อนปลนวงเงิน 5,000 ล้านบาทให้กับสถาบันเกษตรกรที่มีศักยภาพไปตั้งโรงงานแปรรูปยางเบื้องต้นและให้ธนาคารออมสินสนับสนุนสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการโรงงานแปรรูปยางพาราเพื่อขยายกำลังการผลิตและเปลี่ยนเครื่องจักรวงเงิน 1.5 หมื่นล้านบาทก็ยังไม่มีความคืบหน้าอย่างไรครับอีกประเด็นหนึ่งน่าสนใจก็คือจากที่รัฐบาลมีแผนระบายสต็อกยาง 2.1 แสนตันส่วนหนึ่งก็ให้กระทรวงต่างๆชงแผนใช้ยางพาราในโครงการต่างๆซึ่งส่งแผนไปแล้วเมื่อเดือนตุลาคมปี 2556 48 โครงการ 7 กระทรวงปริมาณยางที่คาดว่าจะใช้รวม 6.71 พันตันแผนงานดังกล่าวก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดนะครับนักวิชาการเสนอครับว่าถ้าจะแก้ปัญหายางทั้งระบบนั้น ปลายน้ำโดยเฉพาะสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะต้องเร่งทำขนาดใหญ่เพื่อสร้างความสมดุลของราคายางครับ โดยข้อเสนอนี้ก็มาจากนักวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับเสนอแนวทางการแก้ปัญหาราคายางพาราอย่างยั่งยืนแบ่งเป็น3ระยะเร่งด่วนครับสถานการณ์ที่ไม่ปกติเช่นตอนนี้ราคายางเหลือเพียงแค่60กว่าบาทต่อกิโลกรัมซึ่งต่ำกว่าต้นทุนการผลิตก็ให้นำการประกันราคามาใช้ภายใต้ระยะเวลาที่ชัดเจนส่วนระยะกลางก็เน้นการเร่งรัดการใช้ยางในประเทศเพิ่มมูลค่ายางอย่างจริงจังซึ่งปัจจุบันการใช้ยางสำหรับแปรรูปในประเทศเพียง 500,000 ตันจากกำลังการผลิตทั้งหมด4ล้านตันสนับสนุนให้เกิดอุตสาหกรรมยางล้อให้เพิ่มขึ้นเนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้ยางพาราเป็นวัตถุดิบสูงสุดถึงประมาณ 70% ครับ
ของเราจะต้องเน้นอะไร5 ปี 10 ปีข้างหน้าจะต้องไปเรื่องของอุตสาหกรรมปลายน้ำครับพวกถุงมือยางถุงยางอนามัยพวกผลิตภัณฑ์ยางใหม่ๆเนี่ยนะครับจะต้องทำรีบทำรัฐจะต้องเข้าไปส่งเสริม เอกชนที่เกี่ยวข้องจะต้องเข้าไปช่วยผลักดันตรงนี้ให้สร้างขึ้นมา โรงงานง่ายๆคือโรงงานที่ประเภทเป็น โรงงานสหกรณ์เนี่ยนะครับ พวกนี้ในต่างจังหวัดก็จะมีเยอะแต่ว่าขาดกำลังเงินเพราะรัฐอาจจะเข้าไปช่วยสนับสนุนด้านเงินทุนให้เขาในการตั้งโรงงานแปรรูปยางในท้องถิ่น นะครับ150 ล้าน200 ล้านก็ตั้งโรงงานแปรรูปยางเล็กๆในพื้นที่ในต่างจังหวัดได้แล้วนะครับ แล้วในโรงงานเหล่านี้จะเป็นตัวที่รับซื้อราคายางให้สูงขึ้นกว่าราคาตลาดนะ
ทำความเข้าใจกับเกษตรกรเกี่ยวกับสถานการณ์การผลิตก็ต้องทำด้วยการตลาดก็ต้องมีการ พูดให้เข้าใจฟังด้วยนะครับขณะเดียวกันข้อจำกัดต่างๆที่ส่งผลต่อราคายางพาราก็ต้องให้มีเกษตรกรนั้นปรับตัวโดยเฉพาะวิธีปลูกวิธีกรีดสนับสนุนการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากงานวิจัยสู่การผลิตเชิงพาณิชย์โดยมีรัฐบาลต้องมีนโยบายชัดเจนและสนับสนุนอย่างต่อเนื่องระยะยาวก็คือควบคุมการขยายพื้นที่ปลูกยางพาราและเน้นไปเพิ่มผลผลิตต่อไร่เพราะว่าปัจจุบันนั้นอยู่ที่263กิโลกรัมเพิ่มเป็น300กิโลกรัมต่อไร่ศักยภาพแรงงานครัวเรือนเองก็ต้องมีการเพิ่มลดการจ้างงานนะครับรวมถึงที่สำคัญที่สุดสนับสนุนงบประมาณการทำวิจัยและพัฒนานวัตกรรมยางพาราให้มีมูลค่าเพิ่มและสนับสนุนการลงทุนภาคเอกชนอย่างเต็มที่ครับ ท่านผู้ชมครับกลับมาที่บรรยากาศสดๆที่โรงงาน ND Rubber ที่บ้านบึงชลบุรีกันต่อนะครับเพราะฉะนั้นจากอุตสาหกรรมทั้งหมดนั้นปลายน้ำนี้สำคัญอย่างที่สุดยางพาราทั้งหมดที่เกิดขึ้นและกลายเป็นอุตสาหกรรมปลายน้ำยางล้อรถยนต์เป็นหนึ่งในนวัตกรรมดังกล่าวเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ติดตามการรายงานสดตอนจบกับปฏิรูปยางพาราอุตสาหกรรมทั้งระบบเพื่อความยั่งยืนสำหรับช่วงนี้ผมลาท่านผู้ชมไปก่อนติดตามข่าวที่น่าสนใจกับเรื่องเด่นเย็นนี้ในช่วงหน้าสวัสดีครับ